แกก็จัดเหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่จัดนะหนัก
ไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่หยุด ผมแค่ไปเยี่ยมแก
คือนัทอยากจะคลีนใหม่ตอนนี้มัน
ดีแล้วดีนะแก้ไว้เลย ไม่ต้ม
ไอ้กี้แผนเป็นงี้นะเดี๋ยว รถออกจริงแต่ว่า มีสองคันคันหนึ่งเลี้ยวซ้ายคันหนึ่งเลี้ยวขวาแต่ไม่ได้ไปกลับรถหรอกพอพ้นระยะก็เดี๋ยวจะได้จอดแล้วถ้า reset ก็ถอยกลับเข้ามาเอา ครับพี่
โชคพี่
โอเคครับยางผมครับ
โชค
พี่รอแดดจริงใช่ไหมใช่ ถ้ารอแดดจริงต้องเข็นที่แดด
คือตอนนี้ปัญหาคือผม acting ฝั่งนี้ไม่ได้เพราะว่า ไม่ตึงแต่ว่า
สวัสดีครับพี่หลังอะครับ
อยู่พี่ใหญ่พี่ สวัสดีพี่ครับพี่
ได้ ใช่ อาบมันต้องใช้สบู่ใช้ออยล์ด้วย
เดี๋ยวจะปิดแล้วใช่ไหม
ยัง
ไม่เป็นไร
ระวังสะดุด
พี่หนุ่มก็ขึ้นรถไปกับมากมากมีคนรอพี่มีนเป็นไปพี่นะไม่ได้ขับรถตั้ง ไม่ประตูเปิดให้ออกกันพี่ก็เล่นที่เล่นจริง
มองกล้อง
ไม่ต้องมองนะมองโอเค จานฟูมีบอลนะ
เข็ม
โอ้ยยิ้ม
วัยหนุ่ม
แสดงว่าหนุ่มไม่ใส่2544
แสดงว่าหนุ่มกองถ่ายไว้หน่อย
นี่
แรงมาก
เจ้าของวลีเด็ด
ฮะ แต่เดี๋ยวก่อน
แล้วใครจะพาต่อไปบ้าง
แม่ช้างมาก่อน
นะ
แม่ช้างมาก่อน
48เหมือนเดิมเลยครับ
speed เดิมครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไปเลย
นี่ใครอยู่เนี่ย โทษครับโทษนะครับโทษนะครับขอโทษครับพี่
เอาเลย วัยรุ่น ทำมาได้ไหม ระวังระวังระวังขา
ปิดประตูนะคะ
ไม่
ติดผมไหม
ถามว่าฉันจะดูอยู่
ไม่ให้เป็นประตูนะ
ฉันไม่รู้เลยอ่ะฉันคนต้องถาม
ติดเลย
โอเคครับพี่ให้คิวปิดเปิดประตูกับปิดประตูนะครับ
ไปครับ กำลังมาแล้วค่ะ
แล้วมีที่สามที่สี่ได้
ครับ ร้อนลูกได้งั้นไป เหนือน้ำเลยก็ได้แม่จะต้องเดิน
โอ้จริงของเพชรบุรี
โอ้นะ เห็นนะขยับทิ้ง จ่ายตังค์มาเลย5 บาท โน่นไปจ่ายที่คุณกิ้วเลยค่ะ5 บาทค่ะ ไปบอกพี่กิ้วดิเรียกรถน้ำมาเติม
รถน้ำเหรอ ห้องน้ำใช่ปะ
บอกเขาว่าจะให้เรียกมาเติมไหมลองถาม
เติมที่ไหนอ่ะ
ก็เขาบอกไหมแม่ว่า
ใช่ น่าจะถูกละ ดูดน้ำยังขนาดนี้ดูดจะขนาดไหนแหม
ไปดูเลยนะว่ากล้องเขาอยู่ข้างหลัง ทำคุ้มค่าตัวเองชัด
ติดเหลืองไหมพี่ติดเหลืองไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่ก็ไม่ตัดออกด้วยนะ
ฮะ ไม่เอาฮะ
พี่เต้เขาปิดพัดลมได้ไหม
แห้งไว โจเป็นโควิดไปแล้ว เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยอยู่โรงพยาบาลโทรบอกผมคุณผมเป็นโควิดก่อน
เสี่ยงไหม
อะไรนะ
ผมเสี่ยง
ไม่เขาเป็นของเขาคนเดียว เขาคุยกับใครที่ไหน
สวัสดีครับ
แกะนั่นทิ้งก็ได้ของเราขวาแล้วก็เก็บบอร์ดไว้ เผื่อไปใส่ล้อ
แล้วแบบทุกคนเขาแบบ
<laughs>
ระวังไว้คนเดียวเลยครับกองสิ่งที่อันตรายในกองคือรถหนาวของกองระวังไว้ก่อนเนี่ยร้อนโคตร
พอไหมอ๋อเหลือพี่เบน พี่เบนลงไปไหนแล้วรอพี่เบนก่อน
พี่ล็อกอยู่ได้ไหม
พอมันลุกมันร้องนั่ง
ไม่ได้เร่งนะแต่รถไป
โอเคโอเคโอเค
15 นาที
เข้าใจไหม
พี่การ เข้าใจป่ะ
เข้าใจค่ะ รู้สิคะคุณนะ
เวลาหัวหน้าครอบครัวพูดอ่ะ
ให้ต่อย
ทางเท้าหลังนะ
ไม่ใช่กูแล้วถ้าพูดอย่างนี้
เอ้า
เอ้าไม่เป็น
ในหนองการ
ที่พี่โดนผลักผมล้มมันเกรงใจ
เหรอ เขาจะผลักพี่เมย์อ่ะ
ไม่มีเหมือนกันวะมันเลย
เขาช่วยดูเองค่ะ
ประตูแทบร่วงมาสองคน
นายตีไม่ให้ตายเลยนาย นายตีไม่ให้ตายเลย ตีไม่ให้ตายเลยนาย ตีไม่ให้ตายเลยนาย
อิตาลีครับ
เอาเรื่องไบแมนโอ้โหสุดยอด
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนมาก
เขาเก่งด้วยพี่
แล้วเราถึงสักได้ไหม
ไม่ได้
เราก็จะได้
เขาเก่ง
ไปนอนสักที่บ้านพี่
เขาเก่งมากซึ่งท่านถามว่าหน้าเหมือนได้ไหมครับแต่ว่าจะให้เป๊ะอย่างนี้ skill ยังไม่เท่าพี่เขาเรียนดอย
เริ่มดูสีเถอะดิดูดิ
อันนี้ขาวดำล้วนๆเลย
เนี่ยนะไม่ใช่
ผมว่าอยากได้หน้าพี่เบิร์ดตรงนี้
เออ
ผมชอบฟัน ผมชอบช่วงฟันเขาอ่ะคือแบบเขาเหลือเป็นเนื้อผมนะ
ก็ดูไง
รอยสักนี้ไม่ได้แตกขาวเลยพี่ ช่องว่างเขาคือเขาปล่อยเป็นเนื้อหมดเลย อันนี้ก็งานเขาเหมือนกัน งานเขา
เอาพี่ใหญ่โชว์มั่งพี่ใหญ่
เราโอ้โหเจอครับเราไม่กล้าโชว์หรอกเขาสุดปี
ผมมองในหน้าคนเขาเป็นช่างอยู่ภูเก็ตครับ
ไกลเหลือเกิน
ใกล้ๆเสร็จเลยนะ
ช่วงนั้นโควิดไง ฝรั่งไม่เข้าประเทศก็แทงกันเอง พี่ครับสักลาย
ยังรังไม่เข้าใจลายสักไง
ขอบุหรี่หน่อยนะพี่
รังไม่เข้าใจลายสักเราเห็นสีแดงตั้งโอ้โหเหี้ยแม่งสักนี่เลยวะ อาไม่อาเปล่า
การละครั้งอะไร
การละครั้งไหน
ซุ้มจอมอะไร
ซุ้มไก่ มีไก่มั้ง
พี่ใหญ่
ว่า เอา เอาไปด้วยนี่พี่ ขอบคุณมากขอบคุณมาก งงเลย เอารู้ได้ไงรู้ได้ไงนะ
นี่
ขอบคุณมาก โอ้รู้ได้ไง ขอบคุณมากเลย รู้ได้ไงเนี่ยสมัยเกิดครับครับครับขอบคุณมากโอ้โห
ขโมยของพี่เอก
งงเลยนะเอางงเลยนะขอบคุณมาก
ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณมาก
จะไปเบอร์แล้วนะ มันเบอร์อยู่แล้วอ่ะ
งงเลย
ตัดเค้กแจก
ได้
เอามีดไหม
แดงมองกล้องนี้นะครับ
เขาจะเลือกคนไทย
งงเลยนะ แล้ว งง